กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างคือเป็นเกษตรผสมผสาน หลัก ๆ ก็จะเป็นกิจกรรมการปลูกผักอินทรีย์ในระบบสมาร์ทฟาร์มนะเจ้าแล้วก็จะมีการ ปลูกผลไม้ตามฤดูกาลนะเจ้าแล้วก็ตอนนี้กำลังเริ่มต้นคือเริ่มต้นการแปรรูปผลไม้ของตัวเองแล้วก็ของสมาชิกกลุ่ม วันนี้จะเลือก มานำเสนอก็คือเป็นกิจกรรมแผนธุรกิจของการปลูกผักสลัดของฟาร์มตัวเองก็คือลาเต้ฟาร์มนะคะสามารถเข้าไปดูได้นะเจ้า เริ่มต้นก่อนก็คือพันธมิตรหลักของกลุ่มก็คือจะเป็นกลุ่มสมาชิกวิสาหกิจชุมชน กลุ่มของตายนี่จะมีสมาชิกทั้งหมดอยู่ 13 ราย ทุกคนก็จะมีกิจกรรม ผสมผสานเหมือนกันมีทั้งการปลูกผักและผลไม้นะเจ้าแล้วก็จะเป็นครอบครัวของตัวเองก็คือฟาร์มตัวเองคือลาเต้ฟาร์มแล้วก็จะมีหน่วยงานทางมหาลัยคือมอแม่โจ้ก็คือจะสนับสนุนเรื่องการเมล็ดผัก คือตายจะเป็นทำเกี่ยวกับผักอินทรีย์เมล็ดส่วนใหญ่ตายจะนำมาจากมอแม่โจ้นะเจ้าแล้วก็จะเป็นเรื่องในการช่วยกันทำปุ๋ยอินทรีย์นะคะก็คือแล้วก็สารชีวพันธุ์น้ำหมัก แล้วก็มีกรมพัฒนาที่ดินที่มาช่วยส่งเสริมก็คือ การช่วยกันให้โครงการการทำปุ๋ยหมักของกลุ่มนะคะ แล้วก็จะมีกรมวิชาการเกษตร ตัวนี้จะมาช่วยในเรื่องของการ ให้มาตรฐานของกลุ่มมาตรฐานของผักก็จะมีการกลุ่มจะมีการนำผักแล้วก็น้ำดินให้กับกรมวิชาการเกษตร เพื่อที่เราจะได้มาตรฐานตรงนั้นคือมาตรฐานตรงนี้ของเราจะได้ก็คือมีทั้ง GAP Organic Thailand แล้วก็จะมีหน่วยงานของ PGS เป็นมูลที่เกษตรอินทรีย์ไทยนะคะที่มาสนับสนุนมาตรฐานของเรานะคะ แล้วก็จะเป็น เครือข่ายของสมาชิกในการปลูกผักก็คือเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในอำเภอวังเหนือด้วยกัน คือเพื่อที่ว่าเราจะมีส่งเสริมในด้านการตลาดและคอยช่วยเหลือกันในเรื่องของการผลิตให้ความรู้คือเชื่อมโยงในการเรื่อง ให้ความรู้บางส่วนบางกลุ่ม ยังไม่มีประสบการณ์เรื่องการปลูกผักปลูกอย่างเราก็เอากลุ่มสมาชิกของเราเข้าไปดูงานหรือไปศึกษาดูงานเรื่องการผลิตแล้วก็การตลาดนะคะแล้วก็จะมี ร้านค้านะคะที่เราเอาผักไปฝากและจำหน่าย แล้วก็จะมีงานชุมชนสมาชิกในชุมชนนะคะที่มาศึกษาดูงานในกลุ่มของเรานะคะ ส่วนกิจกรรมหลักก็จะเป็นขั้นตอนของการผลิตผักอินทรีย์ก็จะมีขั้นตอนการเตรียมดิน เตรียม เมล็ดพันธุ์เตรียมต้นกล้านะคะแล้วก็จะมีการดูแลการจัดการในฟาร์มนะคะแล้วก็จะมีการ จัดอบรมให้นำสมาชิกของในกลุ่มนะคะไปอบรมเพื่อที่จะเสริมความรู้ตามหน่วยงานต่างๆนะคะแล้วก็มีเครือข่ายผู้ปลูกผักอินทรีย์นะเจ้า แล้วก็ทรัพยากรหลักของเราทุก ตรงนี้คือสำคัญที่สุดคือโรงปลูกผักพร้อมระบบสมาร์ทฟาร์มนะคะก็จะมีปลูก คือระบบสมาร์ทฟาร์มเนี่ยคือใจหลักสำคัญคือเราจะสามารถผลิตผักได้ตลอดทั้งปี ก็คือแต่ละฤดูกาลในการผลิตผักผักของเราคือเป็นผักสลัด จะเป็นผักที่ เติบโตได้ดีคือในช่วงฤดูหนาว ส่วนฤดูฝนฤดูร้อนการเจริญเติบโตเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศนะคะมันจะเป็นผลแต่ว่าถ้าเราปลูกในระบบสมาร์ทฟาร์มในโรงเรือนคือเราก็สามารถปลูกผักได้ตลอดทั้งปีนะเจ้า แล้วก็จะมีเรื่องเครื่องจักร เกี่ยวกับชุมชนนะคะแล้วไอ้กลุ่มของต่ายจะเป็น
ขอได้
ศูนย์เรียนรู้ของระดับของตำบลของเกี่ยวกับในอบตค่ะเขาจะมาใช้สถานที่ในการ ให้สอนคนในชุมชนนะคะผลิตปุ๋ยผลิตอะไรพวกนี้ค่ะก็คือเป็นสถานที่เรียนรู้ตัวเองนะเจ้า
ขอบัตรแทน
คุณค่าทางการบริการก็คือว่า
ค่ะ
เราจะเน้นเรื่องรสชาติเรื่องมาตรฐานนะคะก็คือจะผักของเรานี่จะมีรสชาติก็คือมีรสชาติสดกรอบใหม่นะคะ มาตรฐานเกษตรอินทรีย์นะคะมีทั้ง GAP มีทั้ง GAP แล้วก็มีทั้ง
ตอนนี้ไม่ต้องใช้ละแต่ตอนนี้ต้องใช้ละ คุณค่า
มาตรฐาน PGS นะคะราคาก็สามารถจับต้องได้เข้าถึงสถานที่ที่ผลิตได้นะคะได้ง่ายนะคะคือแล้วก็มีระบบการขายสะดวกรวดเร็วคือสามารถซื้อได้ทั้งหน้าฟาร์มแล้วก็ศูนย์จำหน่ายสินค้าของเรานะคะ
เป็นอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ความสัมพันธ์ของลูกค้าคือเราเป็นฐานคือสร้างชุมชนคือพยายามจะฝึกชุมชนของเราอ่ะมาทำ จริงๆแล้ววังเหนือจะเป็นชุมชนที่ทำผลิต เขาเรียกว่าเกษตรเคมีเป็นส่วนใหญ่กลุ่มของต่ายเป็นกลุ่มแรกที่ว่าตั้งขึ้นคือเป็นมันอาจจะท้าทายก็ได้คือเป็นกลุ่มที่ผลิตผักอินทรีย์คืออินทรีย์จ๋าเลยนะคะก็คือเป็นกลุ่มที่จะให้คนในชุมชนมาเรียนรู้แล้วก็สร้างอาชีพปรับเปลี่ยนจากการใช้สารเคมีมาเป็นอินทรีย์ค่ะตอนนี้ก็มีชุมชนสมาชิกในชุมชนเนี่ยสนใจเยอะแล้วอะค่ะเพราะว่ามันก็มาจากสุขภาพตัวแล้วก็รายได้ที่เปรียบเทียบระหว่างการปลูกผัก เคมีกับอินทรีย์อย่างเงี้ยค่ะคือหนูจะมีการเปรียบเทียบเรื่องรายได้ให้ชุมชนได้ดูค่ะว่าการทำเคมีนะ เหมือนที่ง่ายๆที่หนูเคยเป็นวิทยากรคือว่าปลูกผัก ไอเขาเรียกว่าผักกาดดองถ้าเป็นทำเคมีเขาจะปลูกได้กิโล3 บาทแต่หนูผักสลัดหนูขายสามารถขายได้กิโลละ100แต่เราใช้พื้นที่น้อยมันต้องใช้พื้นที่เยอะเหมือนกับเคมีอะไรประมาณนี้ค่ะเราจะเสริมความรู้ในด้านนี้ตัวนะคะ ส่วนช่องทางในการ เข้าถึงลูกค้าของเราจะมีการรับรู้ทางการรับรู้คือในทางออนไลน์และออฟไลน์นะคะก็คือจะมีการสร้างเพจของเราคือแต่ละส่วนแต่ละฟาร์มจะมีเพจประจำฟาร์มของตัวเก่าแล้วก็จะมีเพจของกลุ่มนะคะส่วนออฟไลน์ก็คือจะขายจะมีการออกบูธตามที่ หน่วยงานราชการคือออกบูธตามงานต่างๆนะคะหรือว่าบางทีก็จะมีลูกค้าเข้ามาถึงสวนนะคะมาดูที่สวนเลยนะคะการซื้อก็คือจะมีการซื้อทางด้านออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ค่ะก็จะคือซื้อทางเพจแล้วก็หน้าฟาร์มแล้วค่ะแล้วก็ของเราจะมีศูนย์กระจายสินค้าคือตอนนี้เรามีแผงอยู่ ตลาดท้องถิ่นก็คือตลาดเทศบาลนะคะอันนี้คือเป็นจุดจำหน่ายสินค้าแล้วตรงนั้นเป็นสถานที่ของสสจซึ่งเป็นตลาดปลอดภัยของอำเภอค่ะสามารถเข้าไปดูได้นะคะที่วังเหนือแล้วก็กลุ่มฐานลูกค้าก็จะมีลูกค้าที่รักสุขภาพกับคนรุ่นใหม่ที่ว่าต้องการสุขภาพที่ดีแล้วก็สามารถเข้าถึงข่าวสารได้ง่ายเพราะว่าหนูจะมีการขายทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะส่วน สมาชิกแห่งกลุ่มลูกค้าแห่งกลุ่มคือเป็นกลุ่มที่ว่า ตอนเนี้ยที่เรากำลังขยายคือเป็นกลุ่มลูกค้าของคอนโด ที่ว่า เราจะผูกปิ่นโตให้กับลูกค้าที่ว่าเปิ้นต้องการไอ การทำอาหาร แต่ว่าเปิ้นบ่สามารถออกไปจับจ่ายซื้อขายตามตลาดได้หนูก็จะกำลังจะทำโครงการกันอยู่ว่า เราจะส่งให้ ลูกค้าที่ตามคอนโดตามห้างหรือตามหอพักนะคะคือเป็นเดือนหรือเป็นอาทิตย์ ตอนนี้กำลังจะทำกันอยู่นั่นคือเป็นการตลาดใหม่ๆที่ว่ากลุ่มกำลังจะทำขึ้นนะเจ้า ส่วนโครงสร้างต้นทุน มันก็จะมีอยู่สองโครงสร้างคือเป็นต้นทุนคงที่ แล้วก็ต้นทุนผันแปร แล้วก็ต้นทุนในการผลิต ต้นทุนคงที่ก็จะเป็นค่าเมล็ดพันธุ์ค่าวัสดุการปลูกปุ๋ยสารชีวภัณฑ์ต่างๆจ้ะแล้วก็ส่วนต้นทุนผันแปรนี่คือจะบ่คงที่ก็คือ จะมีค่าแรงค่าเครื่องจักรค่าสาธารณูปโภค ค่าการตลาด ค่าขนส่ง การพัฒนาเทคโนโลยีพวกนี้ค่ะค่าน้ำค่าไฟอย่างประมาณนี้เจ้า แล้วก็จะเป็นรายได้หลักรายได้ จะนำเสนอของตายตัวเนี้ยจะมีโรงเรือนขนาด 4 6คูณ24ความกว้างนะคะ6คูณ24 จะมีอยู่ 3 โรง ตอนเนี้ย คือของตายจะผลิตรอบการผลิตก็คือทุกๆ 45 วันนะคะ ทุกๆ 45 วันต่อหนึ่งโรงเรือนก็คือ 1 รอบการผลิต ระยะเวลาปลูกก็คือจากตั้งแต่เพาะกล้าจนถึงตัดก็คือจะใช้เวลาในการผลิตอยู่ 45 วัน รอบหนึ่งโรงเนี่ยตายจะผลิตอยู่ 50 กิโลต่อหนึ่งโรงแล้วส่วนราคาขายตายก็จะมีราคาทั้งขายส่งและขายปลีกในราคาขายส่งตายจะขายอยู่กิโลละ 90 บาท หนึ่งโรง 50 กิโล คูณอยู่ 90 ก็จะต่อรอบต่อโรงก็คือประมาณ 4,500 บาท แล้วก็ราคาขายปลีกตายจะขายอยู่กิโล120นะคะ120นี่คือ1โลอ่ะก็คือได้ 50 กิโลก็จะได้อยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะเจ้า แล้วก็ กำไรเนี่ยตายจะคิดจากราคาต้นทุนจากจะมีการจดบันทึกค่าแรงค่าต้นกล้าค่าปุ๋ยค่าผักก็คือจะคิดจากราคาต้นทุนบวก 40%นั่นคือกำไรของตายนะเจ้าแล้วก็ส่วน รายได้ แห่งเสริมนึงก็คือเป็นรายได้ หลักๆจะเป็นรายได้จากการ ปลูกผักปลูกสลัดรายได้รองก็จะเป็นรายได้จากการขายผักผลไม้ของตายก็จะมีทั้งกล้วยหอมทั้งมีทั้งมะม่วงคือเป็นผลไม้ตามฤดูนี่คือจะเป็นรายได้รองจากเป็นรายได้ปีรายได้เดือนนะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังจะยกระดับอยากจะแปรรูปผลไม้ในแปลงกันนะคะ
เรียบร้อย
แบบนี้ค่ะเรียบร้อยค่ะ
เกินเวลานี้อุตส่าห์ให้กันเวลาจะมาฟังเพลินเลย <laughs> โอเคก็ขอคำถามครับ
ค่ะ แรกเลยนะคะ
ผมฟังเพลินเลยนะฮะผมกะจะให้เวลา10 นาที
ฟัง ฟังเพลิน
แรกเลย
ตลาดออนไลน์อะค่ะอันนี้มันเป็นของสดเนาะแล้วบริหารจัดการในเรื่องของโลจิสติกอะเรื่องของขนส่งยังไงคะหรือว่าในเฉพาะท้องถิ่นหรือว่ามีส่งนอกพื้นที่
ออนไลน์นี่คือตายจะขายตามเพจก็คือถ้าตอนนี้ถ้าเป็นสลัดตายจะมารับต่างจังหวัดเพราะว่าถ้าผักสลัดมันจะมี ปัญหาเรื่องการขนส่ง เพราะว่ามันจะเกิดจากการเน่า แต่ก็เคยลองส่ง เพราะว่าลูกค้าที่เป็นเพื่อนกันในกรุงเทพค่ะ หนูจะส่งโดยวิธีการส่งรถห้องเย็นคือรถของนิ่ม แต่ว่าก็ต้องคุยกันว่ามันอาจจะไม่สดเหมือนที่เธอมาซื้อที่ในฟาร์ม แต่ว่าเธอจะลองไหม แต่ก็มีการสุ่มเหมือนกัน บางรอบก็สด บางรอบก็ไม่สด แต่ถ้าในหมู่บ้านหรือว่าในเขตจังหวัดใกล้ๆกัน หนูก็จะใจเขาก็จะซื้อคือหนูมีเพจส่วนตัวแล้วเพจกลุ่มเขาจะซื้อสั่งมา ถ้าเป็นในจังหวัดหนูก็จะฝากรถสองแถวอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าจะบางคนกับส่วนมากอะผักสลัดอะเขาอยากจะมาเห็นมักอยากมาเห็นว่าเราทำอินทรีย์จริงไหมส่วนมากคือมาดื้อๆเลยบางที อีก10 นาทีถึงฟาร์มนะอยู่ไหม <laughs> อย่างประมาณนี้คือเหมือนกับว่า เขาจะมาดูต้นน้ำอาจจะมาดูสถานที่จริง แต่ว่าเราก็สามารถให้เขาดูได้ แต่ตอนนี้คือจะมีแหมตัวหนึ่งที่เราลองอยู่2 เดือนตรงเนี้ยคือผักคะน้า คะน้านี่จะส่งไปที่กรุงเทพหนูจะรับอยู่เดือนละ100 กิโลทุก15 วันหนูจะตัดหนูก็จะวางแผนให้สมาชิกกลุ่มนะคะ ก็คือกำลังจะเริ่มกันแต่คะน้ามันส่งได้ในพื้นที่ห่างไกลกับกรุงเทพอะค่ะ
ครับ โอเคแต่ว่าเผอิญกี้นี้ผมที่ฟังเพลินที่ฟังฮัลโหลที่ฟังเพลินไม่ใช่อะไรนะฮะเผอิญว่า มีอยากจะให้คุยเรื่องนี้ให้จบผมก็เลยมองว่ามันมีอะไรที่มันมีประเด็นที่อาจจะต้องปรับพรุ่งนี้หนึ่งต้นทุนผันแปรต้นทุนเนี่ยเพราะว่าดูแล้วจะทำมาทำการบ้าน
ค่ะ
แต่ยังบอกเขาเรียกลงช่องผิดอยู่นะ พูดตรงๆยังลงช่องผิดอยู่พอผมฟังแล้วผมก็เอ๊ะดูซิจะจบตรงไหนเนี่ยอยากจะรู้ต้นทุนผันแปรกับต้นทุนคงที่
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะไปอย่างค่าแรงค่าไฟอย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูมันอาจจะต้องมีการปรับในเรื่องของการลงช่องงบกำไรขาดทุน
ค่ะ
ตรงจุดนี้แหละที่เราจะต้องเรียนรู้เนาะ
อันนี้จดค่าใช้จ่ายคร่าวๆค่ะ
<laughs> แต่เห็นไม่เขียนว่าต้นทุนตรงคงที่ต้นทุนผันแปร
ค่ะ
ก็เลยอยากจะฟังให้จบ
ค่ะ
พอจบปุ๊บมันก็เลยเพลินไปเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราชดเวลานะ4 โมงกว่านิดนึง
ค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาพัฒนากันต่อพรุ่งนี้ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อครับต่อเลยครับ
กลุ่มนี้ค่ะกลุ่มนี้ค่ะเอาคุณพี่
ผมโยอยู่เชียงใหม่นะครับ ทำฟาร์มไก่ไข่ขนาดเล็กครับ ก็พันธมิตรก็จะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแม่โจ้อยู่ข้างบ้านก็ช่วยคำปรึกษาแล้วก็ ก็จะมีบางคนช่วยกระจายสินค้าส่วนในเรื่องกิจกรรมหลักก็จะทำเองก็จะเป็นเก็บไข่ให้ไข่ไก่ให้อาหารไก่ให้อาหารไก่ ในตอนเช้าแล้วก็เก็บไข่ในตอนเช้าครับแล้วก็แต่ถ้าจะทำวัคซีนไก่นี่ก็จะมีสัตวแพทย์หรือสัตวบาลทำให้ หรืออาจจะเป็นอาจารย์คนเดียวกันที่รู้จักที่แม่โจ้ครับแล้วก็ ส่วนในเรื่องของคุณค่าของสินค้าและการที่เด่นกว่าก็คืออาจจะเป็นลดแลกแจกแถมแต่ก็ไม่ได้ลดมากแล้วก็ไม่ได้แจกเยอะครับแต่พอดี ก็ทำไข่นกกระทาเล็กๆด้วย คือไก่ไข่นี่เลี้ยงประมาณ200ตัวครับก็เป็นโรงขนาดเล็กมีโรงสองอยู่สองสามโรงแล้วก็ ส่วนเรื่องของ connection หรือcustomer relation ก็จะเป็น อาจจะเป็นเรื่องจากการช่วยเหลือ จากบุคคลรอบข้าง บอกต่อเพราะว่าเราขายในชุมชนและอย่างข้อดีของเราบ้านเราอาจจะอยู่ใกล้ตลาดนะครับแต่ทุกวันนี้เหมือน รอบๆก็จะกลายเป็นบ้านจัดสรรไปแล้วก็อาจจะ ลำบากนิดนึงเพราะอาจจะต้องไปหาที่ที่ทำใหม่เพราะว่า บ้านจัดสรรเริ่มเข้ามาทดแทนเกษตรกรรมมากขึ้น แล้วก็ส่วนช่องทางการตลาดครับก็จะมีทั้งออฟไลน์ก็จะอาจจะไป ส่งแผงส่งให้คนอื่นที่ตลาดหรือว่าอาจจะเป็นแผงหรือว่าร้านของเราเองที่ตลาดครับแล้วก็ ออฟออนไลน์ก็มีอยู่บ้างแล้วก็เรื่องของ กลุ่มลูกค้านี่ก็จะโฟกัสไปที่ กลุ่มลูกค้ารายได้น้อยแม่บ้านแล้วก็เป็น แม่บ้านหรือวัยทำงานแล้วก็ ส่วนเรื่องโครงสร้างต้นทุนก็อย่างเช่น fixed cost ก็จะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันขนส่งหรือบางทีค่ากรงไก่ก็จะเสียหายบ้างส่วน variable cost ก็จะเป็นอาจจะเป็น ค่าวัตถุดิบอื่นๆส่วนเป็นรายได้หลักก็มาจากการขายไข่แล้วก็บางทีก็ขายไก่ไก่แก่ครับแล้วก็ อาจจะมีมูลขายมูลไก่แห้งด้วยแล้วก็ ส่วนเป็นรายได้รองก็อาจจะเป็น ขายปุ๋ยหรือว่าอาจจะเป็น เชื่อมโยงอย่างอื่นขายผลไม้ในสวนอะไรเงี้ยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ
โอเคครับ ได้ครับคำถามครับ
ขายปุ๋ยนี่คือปุ๋ยจากมูลไก่
มูลไก่
อ๋อแล้วก็ไปหมักแล้วก็ขายเลยได้เยอะไหม
อาจจะบางทีก็เป็นแห้งถ้าแห้งทำแห้งไม่ทันก็จะเป็นหมักครับเป็นเปียกครับ
แล้วมีผู้ช่วยเขาเรียกผู้ช่วยไหม <laughs> คนที่ช่วยอะค่ะคนงานอะมีไหมคะมีกี่คนคะ
อ๋อ อ๋อมีครับ มี มีประมาณสองสามคนครับ
สองสามคนอันนี้ก็คือจ้างประจำเลย
อ๋อครับครับ
ค่ะ
ครับผมก็ที่นี้เห็นอยู่ว่ามีบอกจริงๆแล้วพี่เขาบอกรายละเอียดค่อนข้างเขาพูดน้อยนะแต่บอกรายละเอียดชัดนะมีความชัดอยู่ในตัวในเรื่องของการทำแผนทีเดียวแต่เพียงแต่ว่า มีรายได้หลักมีรายได้มีการค่าใช้จ่ายตรงจุดนี้แต่ว่าก็คือก็อย่างที่มองว่าเราก็โฟกัสแต่ว่าไอ้กลุ่มลูกค้าอย่างเช่นที่ผมติดใจคือกลุ่มลูกค้า แม่บ้าน แต่ผู้มีรายได้น้อยตรงจุดนี้ครับพี่เราต้อง เราจะหายังไงอันนี้อีกจุดหนึ่งนะไม่เป็นไรเราอาจจะ อันนี้เป็นแค่คอมเมนต์เฉยๆตั้งคำถามไว้เดี๋ยวเราไปหาต่อนะครับคือหมายความว่ารายได้น้อยเรารู้ได้ไงคนนี้รายได้น้อยหรือว่าเราแค่คิด อันนี้เนี้ยมันเป็นเราแค่คิดว่าคนนี้มีรายได้น้อยคนนี้เป็นแม่บ้าน แล้วก็ยังไม่ทำการตลาดเข้าไปถึงตรงจุดนี้เป็นข้อที่เราก็คงต้องประชาสัมพันธ์ต่อแล้วเราหาช่องทางเช่นเรื่องกิจกรรมนี่รวมถึงประชาสัมพันธ์หรืออะไรไปด้วยคือเข้าหากลุ่มลูกค้าตามที่พี่บอกนะรวมถึงรายได้ที่บอกว่า รายได้หลักขายเท่านี้อะไรไงก็ยังไม่มียอดอะไรชัดเจน นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวพัฒนากันต่อครับพี่ขอบคุณครับเชิญฮะเลือกคนไหนต่อครับ เหลืออยู่แค่นี้นะฮะ3 คน2 คนนะ แล้วก็อีกคนหนึ่ง3 คนนะใช่ไหมครับ3 คน
สวัสดีครับร้านค้าเรานะครับเป็นแบรนด์อินทนินนะครับอันนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ที่จะมานำเสนอวันนี้นะครับ ก็คือ ผ้าฝ้ายสำหรับปูโต๊ะแล้วก็คลุมเตียงนะครับ คุณค่าของสินค้าของเราเป็นผ้าฝ้ายที่ทอด้วยมืองาน handmade เลยนะครับ จากชาวบ้านหนองเงือกจังหวัดลำพูนนะครับ ใช้สีธรรมชาติ 100% นะครับ ที่เพิ่มตรงจุดนี้ก็คือสามารถทอตัวสัญลักษณ์ ต่างๆ ได้เช่นสัญลักษณ์โรงแรมหรือลายคาเฟ่ลายไทยอะไรก็ได้ครับ กลุ่มลูกค้านะครับ โรงแรมประมาณ 70% ครับแล้วก็โฮมสเตย์บ้านเช่าหรือคาเฟ่ 20% แล้วก็ผู้สูงอายุแม่บ้าน 10% กิจกรรมหลักนะครับ คือการ ส่งเซลล์นะครับ ออกเสนอสินค้านะครับ หน้างานเลยตามโรงแรมโฮมสเตย์คาเฟ่ครับ แล้วก็จะมีออกบูธแล้วก็ไลฟ์สดให้กลุ่มวัยแม่บ้านวัยเกษียณครับ ช่องทางการเข้าถึงลูกค้า ถ้าเจ้าเล็กนี่ก็จะกลายเป็นช่องทางคือไลฟ์สดพวก TikTok Shopee Lazada Face ครับ ถ้าเจ้าใหญ่ๆก็คือนำเซลล์เข้าไปเสนอขายเจาะจงหน้างานเลยครับ จะได้เห็นเนื้อผ้านะครับ ความสัมพันธ์ลูกค้าคือการพูดคุยกับลูกค้าในการที่ให้เซลล์พูดคุยกับลูกค้านะครับแลกเบอร์แลกไลน์แลกเฟซแล้วก็ทำโบรชัวร์นะครับ ให้เขาดูตัวสินค้าของเรา ทรัพยากรหลักก็คือพนักงานจักรเย็บอุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆ แล้วก็รถขนส่งครับ โครงสร้างต้นทุนก็จะมีต้นทุนสินค้าต้นทุนการขนส่ง ค่าพนักงาน ค่ายิง ad ต่างๆ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าแพ็คของ รายได้หลักมาจากการขายผ้า ฝ้ายสำหรับปูโต๊ะปูเตียงครับ ตั้งเป้ายอดขาย ปีนี้ก็ประมาณ 800,000 บาทต่อปีครับ ก็ตกเดือนละ 66,000 ต่อเดือนครับ แล้วก็ตกประมาณ 32 ผืน ต่อเดือน ในราคาที่ 1,990 ก็คือผ้าคลุม เตียงนะครับ อันนี้ยังไม่รวมกับผ้าคลุมโต๊ะ ต้นทุนอยู่ประมาณที่ 50% ครับจบแล้วครับ
อืม ครับคำถามครับพี่เมย์
เดี๋ยวก่อนพี่หมีขออนุญาตน้องเราของ
มันเป็นสินค้าใหม่ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ทำ
ใช่ครับ
น้องเลือกตัวเองอยู่อีกกลุ่มอันนี้เป็นแบรนด์อินทานีน
ใช่ครับ อันนี้คือสินค้าตัวปกติเราจะขาย เสื้อผ้า แฟชั่นผู้ชายแล้วก็ สินค้าผลิตภัณฑ์แม่และเด็กครับ อันนี้คือตัวใหม่ที่มาที่มองเห็น
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวก่อนพี่ถามหน่อยพี่เข้าไปบ่อยๆแล้วโรงงานอยู่ตรงไหนคะ กลุ่มอะกลุ่มตัวเองอยู่ตรงไหน
อ๋อกลุ่มไอ้ถ้าส่วนของผ้าฝ้ายนี่คือถ้าได้ออเดอร์มาก็จะให้
ป้าชื่อ
ออเดอร์ทางที่ชาวบ้านหนองลำพูนนะครับหนองเงือกลำพูนทำ
อ๋อ
เขามีผ้าข้างใน
เข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
อันนี้เป็น
โอเคทีนี้เท่าที่ฟังดูน้องนี่เหมือนไม่มีเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับว่ามีเซลล์มีการกระจายสินค้าโดยการให้เซลล์ไปจดออเดอร์ถูกไหมครับ แล้วก็ไปนำเสนอสินค้าที่ตามแหล่งตามกลุ่มเป้าหมาย
ใช่ครับ ตัวนี้คือเราไปซื้อไปทำสินค้าโอท็อปไปรับสินค้าโอท็อปมาขาย
ถูกไหมครับ แล้วก็มีเซลล์ไปขาย
ใช่ครับ
ไปจดออเดอร์แล้วเราก็ส่งอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ถูกไหมครับก็เหมือนกับวงการเซลล์ทั่วไปที่มาเราจดออเดอร์แล้วเราก็มาปุ๊บแล้วเราก็ทำส่งไปส่งก็คือ
ใช่ครับ
ช่วยกันขายใช่ไหมสวยนี่ผ้าดิบนะเนี่ยสวยนะผ้าลำพูนใช่ไหมครับ โอ้เนี่ยเดี๋ยวผมมาตัดเสื้อสักตัวได้ไหม
เราตอนนี้เลือกไซส์เลือกอะไรได้เลยครับ
อันนี้เท่าไหร่นะ2,300
อันนี้ผ้าใหญ่ก็อันนี้ประมาณ500ครับแล้วก็300แล้วก็200 กว่า
โอ้อันนี้โชว์เลยใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นปูเตียงจะ1,900ครับ
ตัดเป็นเสื้อได้ไหม
ยังไม่ได้ลองครับ
ตัดเป็นเสื้อได้ไหมครับไม่ได้ ตัดเป็นเสื้อได้ไหมครับรับทำไหมฮะ
อันนี้ทำแต่อันนี้ก่อนนะครับยังไม่ได้ทำเสื้อ
อ๋อถ้าตัดเป็นเสื้อผมจะสั่งตัวหนึ่ง
อาจารย์ต้องซื้อผ้าแล้วไป
เพราะว่าผมชอบผ้าลำพูนมากผมมีผ้าลำพูนอยู่ ได้เลยอันนี้คือองค์กร
เสื้อ
จริงๆแล้วน้องครับในองค์กรของน้องเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยดีมากเลยถือว่าเป็นองค์กรที่จะเติบโตและใหญ่ได้ถ้าที่ฟังเพราะว่าหนึ่งมีกระบวนการมีการจดมีการขายมีการส่ง
ครับผม
มันมีความชัดและมีผู้ผลิตและมีความชัดมากเลยแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องทำโครงสร้างตรงนี้ออกมาให้ชัดแล้วจะสามารถเติบโตเป็นเขาเรียกว่าเป็นร้านส่งผ้าได้อย่างชัดเจนมาก
ครับผม ครับผม
อันนี้คือไปพัฒนาต่อเรื่องนี้นะแต่ส่วนเรื่องที่บอกว่ารายได้เท่านี้เท่านั้นเท่านี้เนี่ยก็เริ่มทำการบ้านมา เมื่อกี้นี้เลยใช่ไหม
ครับ
<laughs> อันนี้เอาตรงๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้คนโดนคอมเมนต์มาเยอะคนท้ายๆนี่เริ่มชัดแล้ว
ก็มีใส่2ผืนต่อเดือนถ้าเข้าโรงแรมได้อาจจะได้10ผืน20ผืนเนี่ยครับ
<laughs> นะครับ อันนี้มีความชัดมากแต่ว่า ยัง อันนี้ถือว่าเยอะแล้วใช่ไหมครับผมว่ามันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้
ได้ครับ
ถูกไหมฮะเพราะว่าผมอยู่ผมก็เห็นวงการผ้านี้เขาไปได้ไกลกว่านี้หมายถึงยอดขาย
ครับผม
ผมก็เชื่อว่านะเขาจะตัดเป็นเสื้อผ้าหรือว่าตัดเป็นเขาเรียกว่าอีกที่มันเป็นพัฒนานวัตกรรม ผมมองว่าไปได้เพราะคนเล่นผ้ากันเยอะอยู่
ได้ครับ
ครับอันนี้ก็เดี๋ยวพัฒนาต่อพรุ่งนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับ